อ่าสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลลายเซ็นนะครับนะ วันนี้เป็นลายเซ็นของ Timo Werner ครับ ในชุดอาร์ บี ไลป์ซิกนั่นเองนะครับผม อ่ะแล้วใบนี้เป็นลายเซ็นนะใบรันทับ เก้าสิบเก้า นะครับ อ่าโหเป็นใบสีเขียวนะไม่เข้ากับพื้นพอดีเลยนะฮะนะครับเป็นใบรัน ของรุ่น Top Deco นะนะครับปี สองพันยี่สิบสองนั่นเองนะ ซึ่งใบนี้ดูใบรันนะฮะ หกสิบสี่ทับเก้าสิบเก้า ครับผม นี่นะ แล้วก็ดูลายเซ็นนะ เซ็นเต็ม เซ็นชัดเจนนะครับ ใบนี้นะ นี่นะฮะ สำหรับ Timo Werner นะ ด้านหลังครับ นี่ สมบูรณ์นะ สภาพสวยงามมากนะฮะ เท่าที่สังเกตจะไม่มีตำหนิใดๆเนาะ ดูความวิบวับสีเขียวใบรันนะ เป็นใบรันนะครับ นี่ฮะทับเก้าสิบเก้านะ และลายเซ็นนะ เซ็นชัดเจนนะ เซ็นเต็มนะฮะ เป็นอีกหนึ่งใบที่สวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับ Timo Werner นะฮะ อันนี้อยู่ในชุดของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะ ก็ต้องลุ้นนะฮะว่าเจ้าตัวจะกลับมาคืนฟอร์มได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า นะฮะสำหรับใบนี้นะฮะท่านใดสนใจสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยน เรื่องการได้นะครับนะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ดูที่ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนจะเป็นใครต่อไปนะครับ อ่า หลังๆก็จะลงผมก็จะลงลายเซ็นเยอะหน่อยเพราะว่ามีหลายใบนะครับ โอเคนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ